กดติดตามคนขายสุมแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับก็มา เอ่อ จะเอาขั้นตอน ขัด ขัดเครือไม้เนาะให้มัน เอ่อละเอียดให้มันคมขาว นะครับเป็นขั้นตอนนี้ก็จะมาลงคลิปบอกเนาะคลิปสอน ถ้าใครรู้ก็ ก็ เพิ่มความรู้ไปนะครับแล้วก็ใครไม่รู้ก็ค่อยๆทำหัดทำก็เป็นเองนะครับ ก็มันจะมี อยู่ ก็ต้องเตรียมตัวนี้ติดติดกาวแล้วก็ ตรงนี้รอยต่อมันเนาะ รอยต่อมันต้องเก็บละเอียดให้รายละเอียดให้มันเสมอกันแล้วเราก็มาขัด ขัด จะมีอุปกรณ์ก็มีตัวนี้ หมูเนาะ ลูกหมูแล้วก็ จะมีกระดาษทรายตัวนี้ แล้วก็แป้นที่ลงคลิปแล้วที่เจาะรูเสร็จ เจาะรูเสร็จตัวนี้ ครับ เจาะรูแล้วผมก็มาใช้ลูกหมู ขัด ขัดให้มันเรียบมันขึ้นเงาขึ้น ลายนะครับแล้วก็ต้องใช้กระดาษทรายตัวนี้ขัดอีกรอบนึง ก็ใส่ลูกหมูนะแล้วก็ขัดให้เรียบ ก็เป็นงานเสร็จ ไอตัวที่ขัดไปแล้วมีตัวนี้ ไอตัวที่ยังไม่ขัดมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นรูๆแบบนี้เนาะ จะเป็น หยาบๆพอพอตัวนี้ขัด มันก็จะออกเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสีขาวอย่างนี้ เนาะ พอขัดตัวนี้เสร็จ ก็ต้องไปใช้กระดาษทรายขัดอีกรอบนึงเนาะกระดาษทรายละเอียดเบอร์ เบอร์สามร้อย ที่ผมใช้เนาะสามร้อย ไอตัว กระดาษทรายหยาบมันก็น่าจะสองร้อยยี่สิบ กระดาษทรายละเอียดสามร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เอาไปใช้ขัดขัดแล้วก็ไปขึ้นโครง นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่อย เดี๋ยวจะลงคลิปบอกอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้กงจักรนะครับ กงจักร กงจักรก็ต้องเจาะรู คล้ายๆกับทรงกลองนะไอ้ที่เจาะรู ถ้า อ่าเลยทำอีก งวดหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาลงคลิปบอกในวิธีการเจาะรูตัวนี้กะ ยังไงทำยังไงนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะวิธีขัด เดี๋ยวขัดผมจะปิดไมค์แป๊บนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเสียงดัง โอเคนะครับ โอเค เสร็จนะครับ ก็ขัด ต้องขัดด้าน ตรงขอบมันนี่ก่อนนะ ขอบล่างก่อน แล้วก็ขัดเข้าไปข้างใน ข้างใน แล้วก็มาเก็บอีก ข้างล่างอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอามาขัดขอบ ขอบข้างนอกมัน มันก็จะละเอียดแบบนี้เนาะ มันก็จะกลม เก็บรายละเอียด แล้วก็ไปกัดขัดกระดาษทรายอีกเนาะ เบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ เนี่ยเบอร์สามร้อยยี่สิบ แต่ผมจะใช้เป็นกระดาษ กระดาษสีดำเนาะ กระดาษทรายนี่ก็แพงนะครับ แพงมาก ใช้เดือนหนึ่งก็หมดเยอะเลย ลูกหมูก็ต้องใช้ตัวที่ปรับอย่างนี้ได้นะ จะมีเกียร์ตรงนี้เนาะ โอเคนะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรก็ตามคลิปหน้านะครับ ขั้นตอนขึ้นลายเนาะ เดี๋ยว ถ้าขึ้นลายเดี๋ยวจะลงคลิปบอกอีกทีนึงนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรก็สวัสดีครับ